ในช่วง On the Tee สัปดาห์นี้ครับ ผมพาทุกท่านมาที่โครงการ The Golf Town BKK ครับและอยู่กับ Pro Fifa ครับ
สวัสดีครับโอเค
สวัสดีครับผม ช่วง On the Tee ครับ มีอะไรนำมาฝากท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะครับจะมาพูดถึงการทำงานของ pelvis นะครับในตอน downswing นะก็คือช่วงล่างนะครับตั้งแต่สะโพกลงไปเลยนะครับ
Pelvis ก็คือสะโพกใช่ไหม ตอน downswing ด้วยเหรอครับ
ใช่เป็นการสร้าง ground force อีกแบบหนึ่งนะครับโดย
ว้าว
นึกถึงแกนนะครับแกนนี้จะเรียกว่า thrust นะครับ thrust คือการทำเด้งข้างหน้ากับไปข้างหลังนะครับ
ก็คือข้างหน้าอย่างนี้
คือ
กับข้างหลัง
ใน golf swing เนี่ยเราจะมีเรื่องของแกนที่เป็น sway ซ้ายขวานะครับมีแกน thrust ที่เป็นหน้าหลังแล้วก็แกน lift ก็คือขึ้นลง
ครับ
วันนี้จะเป็นแกนของการ thrust ก็คือหน้าหลังใช่นะครับ
thrust ไปข้างหน้าหลัง ตอน downswing ด้วยนะ
ตอน downswing ใช่คือนี้จะเป็นการแก้อาการ early extension ด้วยนะครับ
Early extension ก็คือตี
การ
downswing แล้วก้นหดงี้ปะเอ็น
ก้นหดอันแบบนี้คือ thrust อย่างเดียวก็คือ thrust แบบ forward ไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ
ไปข้างหน้า
thrust เนี่ยจะมี เป็น2มุมก็คือมาด้านหน้า forward
ครับ
thrust กับ backward ก็คือไปด้านหลังนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่นักกอล์ฟมีอาการ early extension หรือว่าสร้าง ground force แบบผิดๆเนี่ยเพราะว่าคือยังไงมันก็ต้องออกแรงโบคิว
ครับ
นึกถึงคนที่เหมือน squat ไปแล้วเนี่ยสุดท้ายเขาก็ต้องเด้งขึ้นหรือชูตบาสใช่ไหม
อืม
ก้มไปแล้วก็ต้องเด้งขึ้นเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกส่วนหนึ่งละกันที่ทำให้นักกอล์ฟมีความเข้าใจ
ถูกต้อง ครับ
นะครับคือในการสร้าง pelvis thrust ที่ดีเนี่ยเวลาขึ้นไป top swing ครับมันจะต้องมีจังหวะที่เหมือนเป็นการ sit back
นั่งลง
หรือมีการนั่งลงหรือให้สะโพกเนี่ยกลับไปข้างหลังจะให้ท่านนักกอล์ฟดูว่าหลังจากที่เรา address นะครับในแกน thrust หรือว่าหน้าหลังตรงนี้เนี่ยเวลาขึ้นไป top swing เนี่ยเราจะยังอยู่ถูกไหม ตรงนี้จะยังไม่
ใช่
thrust ตรงนี้เนี่ยถ้าท่านนักกอล์ฟอยากออกแรงแล้วไม่ให้มัน thrust ไปข้างหน้าหรือไม่
กระเด้งไปข้างหน้า
early เนี่ยจะต้องมีแกนช่วยที่เป็นการ sit back คือการนั่งไปข้างหลังก่อนแบบภาพนี้คือ feel เหมือนลงส้นเลยแล้วพอถีบขึ้นเนี่ยมันจะกลับมาข้างหน้าเท้าเองนะครับเพราะฉะนั้น drill ที่อยากให้ท่านนักกอล์ฟทำนะครับพอขึ้นไป top swing ปุ๊บเนี่ยให้มีการเหมือนนั่งนั่งโดย feel เหมือนดันสะโพกไปข้างหลังเหมือนนั่งเก้าอี้ไปเลยแบบนี้นะครับแล้วพอถีบขึ้นปุ๊บเนี่ย ตูดอ่ะมันจะก้นมันจะไม่หดไปข้างหน้า
มันจะมา อ๋อคือ sequence เรียงลำดับมันเป็นลักษณะนี้
ถูกต้องครับ
แล้วอย่างนี้มันไม่มากเกินไปเหรอครับ เพราะในเมื่อ Pro Fifa บอก thrust มันมีข้างหน้าและข้างหลัง อย่างนี้ไม่มากเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเกิดการทำวิธีนี้
ไม่มากไม่มากเพราะสุดท้ายอย่างที่บอกว่าพอเราเหวี่ยงแรงเนี่ยตัวเราจะต้องขึ้นอยู่ดีนะ ครับ
lift up ยกขึ้นมาแกนหนึ่งแล้ว
ถูกครับอันนี้มันจะไปเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วว่าคือยังไงเวลาเรานั่งลงมาเนี่ยเราไม่มีทางตีอย่างนี้แน่นอน
ครับ
สุดท้ายเราจะต้องถีบขึ้นแต่ว่าทำยังไงให้เราถีบขึ้นโดยที่ก้นเราไม่
อืม มันกระเด้งมาข้างหน้า
หดเข้าไปหรือไม่เด้งเข้าไปนะครับเพราะส่วนใหญ่นักกอล์ฟที่ เสีย balance ตรงนี้เนี่ยก็เกิดจากตัวเด้งเข้าไปทางนั้นนะครับเพราะว่าไม่มีการ sit back สังเกตง่ายๆ อยากให้นึกถึงสวิงของลอรี่นะครับจะมีการเหมือนดันก้นไปข้างหลังใช่แล้วคอยพอถีบขึ้นปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าลอรี่เป็นนักกอล์ฟที่ถีบได้แรงมาก
ครับ นั่งลงไป
แต่ก้นเขาเนี่ยไม่มีการ early extension เลย
ก็คือไม่มีการกระเด้งมาข้างหน้าเลย
ไม่มีการเด้งไปข้างหน้าเลยนะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าถ้าเกิดว่านั่ง sit back ไปเหมือนที่ Pro Fifa พูดแล้วเนี่ยมันจะไม่มีการกระเด้ง
มันมีแน่นอนยังไงก็
เพราะมันมีแน่นอนเพราะในเมื่อในการออกแรง downswing ใช่ไหมครับมันก็ต้องเด้งขึ้นอยู่ดีเพราะว่าไม่ขึ้นสัญชาตญาณคนเราไม้มันจะต้องโดนหลังลูกเราต้องมีการเด้งเพื่อชดเชย
ยังไงเราก็ต้องเหวี่ยง มันยังไงก็ต้องขึ้นนะครับ ถูก ถูกยังไงก็ต้องมีการ เหยียดขึ้นอยู่ดีนะครับ
นั่นหมายความว่าถ้าทำท่านี้ได้เนี่ยก็เป็นการเหมือนรักษาแกนลำตัวให้นิ่งด้วยถูกต้องไหมโปรฟีฟ่า
ถูกครับถูกอย่างที่บอกว่าถ้าเรา balance เนี่ย ground force ที่เราใช้ก็จะดีด้วย เพราะว่าเวลาเราเด้งเนี่ยน้ำหนักมันจะไม่ล้นไปปลายเท้าถูกไหมเวลาเราถีบขึ้นมันจะลงที่
ว้าว
ball of foot พอดีนะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นลองไปฝึกซ้อมกันดูครับช่วงแรกอาจจะรู้สึกเมื่อยขาสักนิดนึงนะเพราะว่าเป็นการ
ใช่ครับ ใช่
sit back นะเป็นการเหมือนออกกำลังกายไปในตัว
ใช่ใช่เหมือนเป็นการดันสะโพกไปข้างหลังนะครับเดี๋ยวถีบขึ้นแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาพอดีเอง
ยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับในช่วงนี้นะครับยังไงขอขอบคุณ
นะครับ
Pro Fifa ด้วยครับผม
ยินดีครับผม
และนี่ก็คือทั้งหมดของช่วง On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ